เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงของการสนทนาค่ะวันนี้รายการเราได้รับเกียรติจากอาจารย์อับดุลหาลีมล่าเต๊ะค่ะท่านเป็นเลขานุการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ไปร่วมติดตามความคืบหน้าในของการเตรียมความพร้อมทุกครั้งที่จังหวัดจัดประชุมนะคะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ก่อนที่จะถึงเทศกาลฮัจญ์เนี่ยในส่วนนี้การตระเตรียมของภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราต้องใช้เวลามากน้อยเพื่อจะเตรียมการหรือว่าในส่วนของคณะกรรมการอิสลามเนี่ยจะต้องมีบทบาทยังไงในการไปกิจกรรมดังกล่าวนี้ค่ะ
ครับ ครับ ในส่วนของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเนี่ยก็มีบทบาทหน้าที่ที่จะต้องมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของฮัจญ์เนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีการอบรมปฐมนิเทศผู้ที่จะเดินทางในส่วนของผู้ที่จะเดินทางที่อยู่ในจังหวัดสงขลา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นส่วนใหญ่และก็จะมีจังหวัดใกล้เคียงเข้ามา
อือฮึ อาจารย์เดี๋ยวหมายถึงว่าถ้าพี่น้องที่เป็นคนซึ่งจะไปฮัจญ์ในจังหวัดสงขลาก็จะต้องมาอยู่ภายใต้การที่จะต้องตระเตรียมโดยคณะกรรมการยิน
คณะกรรมการเป็นผู้ที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการไปประกอบพิธีฮัจญ์
อ่า ค่ะค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของสุขภาพร่างกายการเตรียมตัว
อือฮึ ค่ะ
การก่อนเดินทาง
ค่ะ
พำนักอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย
อือฮึค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะเชิญสาธารณสุขมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
เราจะเชิญผู้ประกอบการซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องที่จะนำพาฮุจญาตเดินทางไป
อืม
ซึ่งเขาจะเป็นผู้ดูแลตลอด
อืมค่ะ
การเดินทางที่ไปอยู่ที่นู่น
ค่ะที่ถาม
ที่พำนักอยู่ครับ
อาจารย์ตรงนี้ก่อนเนื่องจากว่าเราอาจจะมีผู้ชมรายการหรือว่าคนที่ประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยที่จะไปฮัจญ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสงขลาทีนี้ถ้าอย่างนั้นในโซนจังหวัดอื่นๆนี่เขาก็จะมีคณะกรรมการในแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเพื่อที่จะตระเตรียมตรงนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้นเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ถูกต้อง ทุกจังหวัดเขาก็จะจัดให้มีการอบรม
อืม อืมค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าจัดอย่างจังหวัดไกลๆจะมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
อืมอยู่นราธิวาสก็จะมีคณะกรรมการที่นราดูแลอยู่
ลำบากทีนี้ ก็ ถูกต้อง ที่นาราดูแลครับปัตตานีก็ปัตตานีดูแล
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้ในส่วนของการบริหารจัดการจริงๆในเรื่องของฮัจญ์เนี่ย
ค่ะ
ฮัจญ์เนี่ย โดยรัฐบาลเนี่ยมีการจัดทำเป็นพรบหรือพระกฤษฎีกาว่าด้วยส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด3ฉบับ
อือฮึ
นะครับ ฉบับแรกนี่ผมจำพศไม่ได้เพราะน่าจะก่อนผมจะเกิดด้วยซ้ำไป
อือฮึค่ะ
และก็ฉบับที่2เนี่ยก็ บังคับใช้ตั้งแต่ปี 2524 ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยภายใต้
อื ม ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาเป็นเลขาสำนักงาน
ค่ะอืม อือฮึ
กองส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นพอดูแล้วระยะเวลามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสภาพอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้มีการ ร่างญัตติขึ้นมาและก็ได้แก้ไขเพิ่มเติมพรบฮัจญ์ดังกล่าวในปีพ.ศ.
อือฮึ ค่ะ อืมค่ะ
2559 จากกระทรวงวัฒนธรรมย้ายมาอยู่ที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
อืมค่ะ
เป็นผู้ดูแล
ค่ะ
นั่นคือขั้นตอนของการบริหารจัดการ
อืมค่ะ
นะครับมีหน้าที่ส่งเสริมเกี่ยวกับกิจการฮัจญ์
อือฮึ
อย่างคนที่ ต้องการมีความประสงค์จะเดินทางเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนที่สุดเขาต้องมีแซ
อือฮึ
นี่ก็เปรียบเหมือนไกด์ที่จะนำคนไปเที่ยวต่างประเทศอะไรลักษณะนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น โดยพรบก็ระบุชัดเจนว่าจะต้องผ่านบริษัทผู้ประกอบการ
อือฮึ
แซนี่ก็คือ มีหน้าที่เป็นไกด์ที่จะนำพาฮุจญาตไปประกอบพิธีฮัจญ์
อืมค่ะ
ส่วนบริษัทผู้ประกอบการก็คือคนที่จะมาจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องเครื่องบินเรื่องวีซ่าต่างๆในการเดินทางเพราะฉะนั้นนั่นคือขั้นตอนที่มีอยู่ในพรบ
อืม ค่ะค่ะ
โดย ถ้าเราตัดสินใจที่จะเดินทางสมมุติว่าจะเดินทางในปีหน้าโอเคปีนี้เขาหมดแล้วเพราะว่าทางการซาอุดีนี่จะให้โควต้าในแต่ละประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ตามจำนวนประชากรมุสลิมที่มีอยู่ในประเทศนั้น
อืมค่ะ
ก็ประเทศไทยเราได้โควต้ามาประมาณ 13,000 คน
หมายถึงในปีนี้หรือว่าทุกๆปีเราก็จะมีโควต้าประมาณนี้เทียบกับคนที่เป็นมุสลิมค่ะ
ในปีนี้ ทุกๆปี ประมาณนี้ แต่เนื่องจากว่าอาจจะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ทำให้จำนวนผู้ที่มีความประสงค์จะเดินทางที่ได้สมัครหรือว่า
อืม
ลงทะเบียนให้กับกรมการปกครองนี่
ค่ะ
จำนวน 7,700 กว่าท่าน
ก็คือถ้าดูแล้วปีนี้โควต้าจะมีเยอะก็คือเทียบกับคนเนี้ยเท่านั้นแต่ว่าเราเนี่ยมีความประสงค์จะไปน้อยกว่าโควต้าที่เราได้รับ
ไม่เต็ม ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรก็แล้วแต่ว่าเรามีใครจะไปประสงค์ที่จะไปเท่าไหร่
ถูกต้องถูกต้องเขาก็ไม่ได้บังคับเพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักเกณฑ์หนึ่ง
อือฮึ
ต้องย้อนไปดูองค์ประกอบของอิสลามที่บอก
ค่ะ
ระบุว่าองค์ประกอบของอิสลามหรือที่เราเรียกว่ารุกลอิสลามมี5ประการเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
คือประการที่5ที่บอกว่า ประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
อือฮึ
เขาวงเล็บไว้ด้วยนะสำหรับผู้ที่มีความสามารถ
คือมีคุณสมบัติยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ถูกต้องถูกต้องต้องมีทรัพย์สินที่เพียงพอต้องปลอดภัยในการเดินทางสุขภาพร่างกายที่ดีนั่นคือหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ว่าบุคคลที่
อ่า
เมื่อต้องการไปทำฮัจญ์เนี่ยเขาต้องมีคุณสมบัติอะไร
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการของประเทศไทยเราจะเห็นว่า ทางการเป็นคนที่ เป็นเจ้าเรื่องจริงๆในการดูแลตั้งแต่การ ดูแลเรื่องตั๋วเครื่องบินถึงแม้ว่าเราผู้เดินทางจะออกแต่ว่า
ค่ะ
กระบวนการเหล่านั้นเราต้องเอาเงินเนี่ยไปฝากไว้ที่กรมการปกครอง
อืม
ซึ่งการลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยเมื่อเรามีความประสงค์จะเดินทางแล้วจำเป็นที่จะต้องไปลงทะเบียนใน
ค่ะ
ผ่านกรมการปกครอง
ค่ะ
โดยที่นำเงินไปมัดจำไว้
อือฮึ
ในส่วนหนึ่งก็คือประมาณ 180,000 บาท
อื
จากค่าใช้จ่ายที่ทางกรมเขาจะคิดค่าตั๋วเครื่องบินค่าวีซ่า
อืม ค่ะ
ค่าเดินทางระหว่างการประกอบพิธีฮัจญ์อะไรต่างๆเขาก็รวบรวมทีนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็การเดินทางของฮุจญาตคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
250,000 บาท
อาจารย์ค่ะทีนี้เราจ่ายครั้งแรกไป180,000โดยประมาณนั้น
ครับ ครับ
ก็ต้องให้แล้วเสร็จหรือว่าเสร็จสิ้นการใช้จ่ายตรงนั้นก่อนที่การเดินทางจะมาถึงซึ่งอย่างบอกแล้วว่าปีนี้เที่ยวแรกก็วันมะรืนนี้แล้วนะคะวันที่ 9
ครับวันที่ 9 ครับมาริน
พฤษภาคมตอนนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่จะต้องใช้จ่ายก็คือจะต้องไปอยู่ที่ผู้ซึ่งจะต้องดูแลในกระบวนการต่างๆเรียบร้อยแล้วค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ ครับหมายถึงว่า 180,000 นี่
อือฮึ
ครั้งแรกที่เราลงทะเบียนให้ไปก่อนโอนไปแล้วเข้าไปยัง
ให้ไปก่อน อืม อืม
บัญชีของกรมการปกครอง
ค่ะ
ทีนี้ส่วนที่เหลือค่าใช้จ่ายที่เหลือก็อาจจะมีที่พัก
อือฮึ
ที่จะต้องไปอยู่เพราะว่าการเดินทางเนี่ยการประกอบพิธีฮัจญ์จริงๆเนี่ย ถ้าตามปฏิทินตอนนี้ก็คือระหว่างวันที่14ถึงวันที่ 19ก็จำนวน6วันเองแต่ทีนี้ทำไมถามว่าแล้วทำไมเราเนี่ยเดือนพฤษภาต้องไปก่อน
ค่ะ อืม ต้องไปตั้งก่อนอืม
หลักเกณฑ์ก็คือคนส่วนใหญ่แล้วจากประเทศไทยหรือประเทศในภูมิภาคเอเชียเราเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไปล่วงหน้า
อือฮึ
เพราะว่าถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะครับได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่อธิบายไม่ได้ในความรู้สึกนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เข้าไปก็คือเขาได้อยู่ที่มัสยิดอัลฮารอมนะครับเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
และก็ได้ไปทำความดีหรือได้ประกอบศาสนกิจในนั้นน่ะมันจะมีผลบุญที่ยิ่งกว่าที่เราทำอยู่ที่เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะไปล่วงหน้ากันไปอยู่สักเดือนหนึ่งก่อนที่จะเข้าพิธีฮัจญ์นะครับจะเห็นสภาพของคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
อืม
นะครับมี เดี๋ยวรายละเอียดในกระบวนการเนี่ย
อืมค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องทำอย่างนี้ก่อนหมายถึงว่าหนึ่งก็ต้องลงทะเบียนผู้ที่มีความประสงค์ต้องลงทะเบียน
ค่ะ ก่อนที่จะเดินทางอย่างเดินทางในวันที่ 9 พฤษภาคมเนี่ยเราจะต้องไปลงทะเบียนโดยอาจจะไปที่คณะกรรมการอิสลามในแต่ละพื้นที่เนี่ยล่วงหน้าสักขนาดไหนคะอาจารย์ถ้าสมมติเราประสงค์แล้วมีเงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทาง กรมส่ง กองส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ย
ค่ะ
โดยกรมการปกครองเขาจะประกาศเลย
อ๋อ
จะประกาศระยะเวลาอย่างประเทศไทยเนี่ยน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
อืม
จนถึง
ค่ะ
31 ธันวาคมสมมติอย่างนี้เราก็ต้อง
ค่ะอ๋อ
นำผู้ที่เดินทางเนี่ยเขาก็มีเซ ของเขาอยู่แล้วมีไกด์ของเขาอยู่แล้วเนี่ยเซก็จะนำ
อืม ค่ะ
บัญชีรายชื่อทั้งหมดพร้อมกับเงินเนี่ยไปให้กับบริษัทผู้ประกอบการไม่ผ่านสำนักงาน
อื
แล้วบริษัทผู้ประกอบการเขาก็จะลงทะเบียนออนไลน์
ค่ะ
ไปยัง กรมการปกครอง
ค่ะ
เพื่อกำหนดว่าบุคคลคนนี้มีความประสงค์จะเดินทางพร้อมกับ
ค่ะ
มัดจำเงินล่วงหน้าไป 180,000 บาทในส่วนของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันมี ไทม์ไลน์ของมันอยู่
อือฮึ
ว่าเริ่มต้นการลงทะเบียน ถ้าเดือน ธันวาเริ่มต้นเดือนธันวาเนี่ยเราก็ต้องลงทะเบียนเข้าไปยังกรมการปกครอง
อืมค่ะเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะสัมผัสได้กับอาจารย์ที่แบบสีหน้าออกมาได้ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็มันอิ่มใจที่ได้ไปการที่เราจะไปก่อนถึงวันที่จะมีกิจกรรมจริงๆเหมือนอาจารย์เอ่ยว่า 14-19 เนี่ย อาจารย์อับดุลก็ไปมาแล้วแน่เลยใช่ไหมคะเพราะตอนที่อาจารย์พูดเนี่ยรู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงความอิ่มเอมเปรมปรีในใจอาจารย์
ครับผมหลายครั้งแล้วครับ มันอธิบายไม่ถูก
เล่าอารมณ์ตรงนั้นนิดนึงค่ะ
อารมณ์มันคือฮัจญ์มันมีปรัชญาของมัน
ค่ะ
นะครับการไปประกอบพิธีฮัจญ์หนึ่งเหมือนกับเราไปฝึก ให้มันได้รู้ถึง คุณธรรมสัจธรรมที่แท้จริงที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้
ค่ะ
เพราะสุดท้ายเนี่ยดูท่านดูเวลาเขาประกอบพิธีฮัจญ์มีผ้าแค่2ชิ้นนะสำหรับผู้ชายและก็ห้าม เย็บเป็นผ้าผืน และก็ มาห่อข้างล่างและก็ส่วนบนนะครับเราจะเห็นว่านั่นคือเพื่อบ่งบอกให้เห็นว่า เราไม่ต้องไปโอ้อวดอะไร นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะมีตำแหน่งใหญ่โตยังไงแต่เมื่อคุณเข้าพิธีฮัจญ์เนี่ยคุณจะต้องแต่งกายเหมือนกันผ้าสีขาว2ชิ้นเท่านั้น
ค่ะ
นะครับในสภาพที่เราอยู่ด้วยความฟินจริงๆนะครับรู้ถึง
อือฮึ
ชีวิตเราบนโลกนี้มันไม่ยั่งยืนเท่านั้นแหละนะครับ
อืมอืมมันได้เหมือนสัจธรรมชีวิตไปเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็ ครับ ยิ่งอยู่ในสภาพที่คนมากหน้าหลายตาตั้งไม่รู้กี่ทุกทั่วโลกมานะครับ
อือฮึ
อย่างที่บอกเพราะฉะนั้นทางการซาอุดีเขาก็เลยกำหนดโควต้ามา
ค่ะ
ถ้าไม่กำหนดโควต้านี้แน่นอนว่าไม่มีสถานที่
อืม
รองรับพอเพียงพอที่จะ ให้คนที่มีความประสงค์จะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ
อืมค่ะ
เขาก็เลยจำกัดพื้นที่ครับผม
อืมค่ะทีนี้เมื่อได้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระบวนการเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ยว่ามันจะมีการที่จะให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่จะมาเหมือนกับว่าอ๋อให้เราได้ต้องรู้นะว่าเราจะต้องตระเตรียมอะไรสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บอะไรถ้าอาจว่าไม่มีความเหมาะสมที่จะไปอย่างเงี้ยก็จะต้องตัดออกเหมือนกันทั้งว่าหัวใจเต็มปิ่มไปเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ในส่วนตรงนี้ต้องเตรียมยังไงบ้าง
ครับ ครับในส่วนตรงนี้เขาก็มีกฎระเบียบไม่ว่าการบิน ของการบินเอง
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าคนในสภาพอย่างนี้สามารถที่จะต้องมีใบรับรองจากแพทย์ว่าสามารถที่จะโดยสารเครื่องบินไปได้หรือไม่ได้อะไรลักษณะนี้ก็กระบวนการทั้งหมดก็เหมือนการเดินทางทั่วไป
ค่ะ อือฮึ
แต่ทีนี้หลักเกณฑ์ก็คืออันนี้เราใช้ ระยะเวลาในการไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางรายก็40ถึง50วัน
อืม
นะครับหมายถึงว่าเดือนกว่าเนี่ยไปอยู่แต่ว่าช่วงพิธีจริงๆที่เราประกอบพิธีฮัจญ์ก็คือ6วัน
ค่ะ อืม
นะครับปีนี้ก็ปฏิทินออกมาก็คือวันที่14มิถุนาไปถึงวันที่19 โดยประมาณนะทีนี้ก็จะขึ้นอยู่ว่าการดูดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งทางการซาอุดีเขาจะประกาศว่าเมื่อเห็นดวงจันทร์วันที่1ของเดือนซุลฮิจญะห์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เขาก็จะประกาศและก็นับจากนั้นอีก9วันก็จะถึงช่วงพิธีฮัจญ์
อืม
เพราะฉะนั้น ความพร้อมของเราแน่นอนที่สุดเราต้องพร้อมจริงๆนะครับไม่ว่าเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของสุขภาพเรื่องของ
ค่ะ
ความรู้ที่เกี่ยวกับการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยมันต้องมีความพร้อมจริงๆ
ต้องเตรียมไปเหมือนกันตรงนี้นะคะแต่ละคนทีนี้ห้วงอายุนอกเหนือจากจะต้องมีทุนทรัพย์และในการไปอันนี้ดูน่าจะเป็นลำดับต้นๆเหมือนกัน
ครับต้องเตรียมไปครับ ครับ ครับ
อาจารย์คะคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยอายุหรือว่าอาชีพอะไรต่างๆมันจำเป็นที่จะต้องมาเกี่ยวไหมคะว่าจะต้องอายุเท่านั้นเท่านี้
อายุนี่เขาเกี่ยวเพราะว่าบอกว่าต้อง เขาว่าวุฒิภาวะศาสนภาวะ
อืม
หมายถึงว่าเมื่อคุณเข้าหลักเกณฑ์ศาสนภาวะที่ มาจำเป็นที่คุณต้องทำเหมือนการประกอบพิธีละหมาดก็เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ละหมาดเนี่ยเมื่อศาสนภาวะมาถึงเนี่ยจำเป็นแล้วคุณละเว้นไม่ได้
อือฮึ อืม
เช่นเดียวกันฮัจญ์เนี่ยเมื่อคุณมีความพร้อมคุณมีทรัพย์มีอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะ
พร้อมกับ อายุไขที่ถึงเนี่ยหมายถึงว่าศาสนภาวะที่เราเรียก
ค่ะ อืมค่ะกี่ปีนะคะอาจารย์
ถ้าพระ ขึ้นอยู่กับการ ผู้หญิงกับผู้ชายไม่
อ๋ออีกทีหนึ่ง
บางทีก็แตกต่างกัน
อือฮึ
หมายถึงว่าผู้หญิงมาประจำเดือนครั้งแรกเขานับว่าเข้าศาสนภาวะแล้ว
ไปได้แล้วอ๋อค่ะ
ก็ถือเขาต้องถือศีลอดเขาต้องละหมาด
อืม
ผู้ชายก็เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเมื่อแตกหนุ่ม
อือฮึ
เมื่อแตกหนุ่มก็ถึงศาสนภาวะ
อืม
ก็ถ้าเขามีความพร้อมก็ไปได้
อืมค่ะ
แล้วอายุข้างบนก็ไม่เกี่ยว
ไม่ได้จำกัด
ไม่จำกัด
ให้สุขภาพเอื้ออำนวยที่จะไปอยู่ได้ในกิจกรรมที่ปฏิบัติตรงนั้นเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ในกิจกรรม ถูกต้องครับผม
ทีนี้ในส่วนของเหมือนที่ดีบอกเนี่ยค่ะเราอาจจะเห็น ภาพของผู้ที่จะเตรียมตัวที่จะไปเพราะว่าโดยการดูแลของฝ่ายของกรมการปกครองที่อาจารย์เอ่ยเนี่ยนะคะก็เลยทำให้จังหวัดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหลักใหญ่ในการที่จะประชุมคณะต่างๆเราก็ได้ไปประชุมกันก่อนหน้านี้ในขณะที่เป็นคณะทำงานด้วยแล้วก็ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ด้วย
ครับ ครับ ใช่ ครับ <laughs> คณะทำงานครับ ครับ
ล่าสุดนี้ก็ไปมาเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะคะอาจารย์
วันพฤหัสที่แล้วครับ
ในส่วนนี้มันก็จะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้พี่น้องซึ่งไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
ครับ
สำเร็จเรียบร้อยโดยความเรียบร้อยว่าอย่างนั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้ในกระบวนการเนี่ยพอตอนไปถึงอาจารย์อย่างสมมติวันที่9เนี่ยวันแรกของการไปก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่จะไปประกอบพิธีอย่างเดียว
ครับ
พี่น้องที่เป็นญาตินะคะก็ไปส่งกันเยอะแยะมากมายในส่วนนี้มีอะไรที่อาจารย์อยากจะเล่าให้ฟังว่า
นะ ครับ
มันจะมีบรรยากาศอย่างไรบ้าง
โด ยวัฒนธรรมประเพณีหรือความเชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามองว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาสมัยก่อนเนี่ยจะเดินทางเนี่ย เข้าไปกับเรือ นะครับโดยสารโดยเรือเพราะยังไม่มีเครื่องบินเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น
ไปถึงไปซาอุดิเนี่ยนะคะ
ไปซาอุดีต้องไปอยู่ถึง 3-4 เดือน
อืมค่ะ
ที่นู่น
ค่ะ
ทำให้วัฒนธรรมต้องไปส่งแล้วก็ต้องมีการร่ำลาบางคนไปแล้วไม่กลับก็มี
อืม
เพราะว่าไปใช้ชีวิตอย่างมันเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็เลยเป็นธรรมเนียมที่ต้องปฏิบัติว่าจนถึงปัจจุบันเวลาเดินทางไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีส่วนได้ผลบุญนะครับในการที่เราไปส่งคนไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แน่นอนที่สุดความคิดถึงความที่เป็นมิตรกันหรือญาติพี่น้องกันก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการที่ให้เขาเดินทางและก็สิ่งสำคัญที่สุดที่เราไปเราก็ต้องขอพรดูอาให้กับเขาให้ผู้เดินทางให้เขา
ค่ะ
เดินทางด้วยความปลอดภัยและก็ได้รับฮัจญ์ที่สมบูรณ์กลับมา
อืมค่ะ
ครับ
เราไม่ได้จำกัดว่าญาติพี่น้องจะไปเหมือนท่านรองเสวตบอกว่าบางคนนี่ไปกันทั้งหมู่บ้านเลยก็มี
ก็มีครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้การตั้งที่พักคอยเอาไว้เพื่อจะรอก่อนที่จะส่งเข้าประตูสนามบินไปเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องรองรับเอาไว้กับพี่น้องเยอะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง อันนี้แหละที่เป็น ท่านผู้ว่าเองก็มีความเป็นห่วงเรื่องนี้ก็เลยแต่ว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า
ค่ะค่ะ
เราบริหารจัดการกันได้ดีเพราะทุกๆองค์ทุกหน่วยงานทุก ทบวงกรมเนี่ยมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะมากนะคะอาจารย์ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นผมไปทำงานกับหลายๆฝ่ายเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าอิ่มเอิบอิ่มใจที่ได้ช่วยส่งเสริมคนไปทำความดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
เราก็พลอยที่จะได้รับบุญผลบุญไปด้วย
สบายใจไปด้วยในส่วน
ในความรู้สึกสบายใจไปด้วย
การช่วยตรงนั้นแต่ละหนึ่งท่านก็ไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องไปครั้งเดียวก็ได้
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังและก็ความปรารถนาที่จะไป
ที่กำหนดคือครั้งเดียว แต่ว่าถ้าเขาจะไปครั้งที่สองครั้งที่สาม
ค่ะอาจารย์ อือฮึ
เราโชคดีนะประเทศไทยเนี่ย
ยังไงคะอาจารย์
โชคดีที่ว่าจำนวนคนที่จะเดินทางไปประกอบพิธีอย่างสมมติปีนี้เขาให้โควต้ามา 13,000เนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ครบ
อือฮึ
แต่เราไปดูประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศมาเลเซียนะครับ
อือฮึ
ลงทะเบียนปีนี้นะครับ
ค่ะ
อีก50ปีจะได้ไป
อุ้ยแสดงว่าเขาอาจจะมีความคือจะมองด้านหลายด้านก็ได้นะอาจารย์ก็คือเขามีความพร้อมที่จะไปแต่โควต้าเขา
ไล่ด้านก็ได้ จะไปแต่โควต้าเขาไม่พอไม่ได้เขาประชากรเขา
ไม่ได้
80% เป็นมุสลิมใช่ไหม
อือฮึ
ทีนี้ เขาก็มีองค์กรที่มาดูแลเขาสะสมตั้งแต่เด็กๆนี่เขาไปฝากไปเข้ากองทุนฮัจญ์ของเขาแล้วพอถึงอายุ30ไปลงทะเบียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เงินครบแล้วเนี่ยแต่ไปไม่ได้เนื่องจากว่าโควต้า
คิวยังไม่ถึงอ๋อต้องรอกันแบบนั้นเลยนะคะอาจารย์
ต้องรอคิว ต้องรอกันแบบนั้นถ้าคุณจะไปคุณก็ต้องไป เขาเรียกว่าบริษัทเอกชนที่ไม่ผ่านรัฐเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มจาก 200,000 เป็น 500,000 หรือบางคนเป็นล้านก็มี
อาจารย์แต่ยินดีก็อาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นคนบ้านเราเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะไปแต่บางทีมันจำกัดด้วยงบประมาณ
ครับ
ทีนี้กระบวนการที่เราจะเก็บหอมรอมริบเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะถึงเวลาแล้วเราก็มีโอกาสที่จะไปได้ยิ่งโควต้าเรามีเยอะแบบนี้เราก็ยิ่งมีความพร้อมที่จะไปได้อีกอย่างเงี้ยค่ะเรามีแบบนั้นที่จะ
ครับ มีหลายๆวิธีการยังหลายธนาคารแบงก์อิสลามเองเขาก็
ให้เขาได้เตรียมตัวไหมคะ ค่ะ
มี front ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสะสม
เพื่อการนี้
ทุนเพื่อการนี้ ธนาคารกรุงไทยถ้าจำไม่ผิดก็มี
ค่ะ
นะครับและก็มีสหกรณ์ต่างๆที่เป็นสหกรณ์อิสลามหรือแม้แต่ อิหมัมหรือชมรมต่างๆในจังหวัดสงขลาเขาก็มีกองทุน
อืม
เพื่อที่จะสะสมเรื่องของการเตรียมตัว
ค่ะ ค่ะค่ะเรื่องงบประมาณจะได้ไม่มีปัญหาเมื่อถึงเวลาว่าเราจะไปได้แล้วตามความเหมาะสมอะไรอย่างนี้นะคะเวลาเราไม่เยอะอาจารย์ทีนี้สำหรับการไปแล้วเสร็จสิ้นในกระบวนการเดินทางโดยทุกฝ่ายเนี่ยให้การสนับสนุนและก็ได้ไปแล้วก็กลับมาแล้วอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าสำหรับท่านที่ได้กลับมาแล้วเนี่ยค่ะ
ไปอย่างนี้ จะได้มีปัญหาครับ ครับ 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 ครับ
สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติอยู่ในการชีวิตประจำวันเนี่ยจะต้องต่างจากบุคคลอื่นที่ไม่ได้ไปฮัจญ์เนี่ยยังไงบ้าง
แน่นอนที่สุดเหมือนที่บอกว่าปรัชญาของฮัจญ์เนี่ย การเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นกับคุณ
ค่ะ
นะครับคุณเป็นคนเหลวไหลมาก่อนเนี่ยเมื่อคุณไปทำฮัจญ์เนี่ยสิ่งต่างๆที่เรียนรู้จากการประกอบพิธีฮัจญ์
ค่ะ
มันจะทำกลับให้คุณมีความเข้มแข็งขึ้น
อือฮึ
ในการที่จะดำรงชีวิตและก็สิ่งสำคัญที่สุดต้องมองเพื่อนเนี่ยในรู้ว่ามนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะครับต้องให้คุณค่ากับทุกสรรพสิ่งนั่นคือสิ่งที่เขาจะได้รับสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวของเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามีอยู่บทหนึ่งวจนะของท่านศาสดามุฮัมมัดเนี่ยกล่าวว่า ฮัจญ์มับรูดเนี่ยฮัจญ์ที่สมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
เปรียบเสมือนเมื่อเขากลับไปถึงบ้านนี่เปรียบเสมือนเขาเพิ่งคลอดออกมาจากท้องแม่ หมายถึงบริสุทธิ์เขาลบล้างบาปเขาทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้รับคือเขาเป็นคนที่ปราศจากบาปในตัว ทีนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะกลับไปดำเนินชีวิตแบบเก่าที่เขาเคยทำบาปหรือทำผิดอะไรต่างๆนั่นคือในตัวเขาและเขาก็ต้องมองรอบด้านเขาเพื่อนเขาอะไรต่างๆก็จะต้อง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนเหล่านั้นด้วย
อืมค่ะ
นะครับ
เป็นผู้ใหญ่ที่ดีมันเป็นครูเป็นคนดีที่บริสุทธิ์
เป็น ครับผม
แล้วพอกลับมาอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์นะอาจจะหลายคนคงจะได้นึกภาพ
ครับครับครับ
ผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์มาแล้วก็กลับมาดำเนินชีวิตเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นด้วยตัวเราว่าท่าน คือเราจะรู้สึกว่าให้ความเคารพนับถือศรัทธาต่อบุคคลเหล่านี้ได้
ครับครับ
มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ทีนี้สำหรับปีนี้ก็ 7,000 กว่าคนที่จะไปในเที่ยวบินต่างๆเนี่ยอาจารย์ขาตั้งแต่วันที่
ครับ
9
ครับ
พฤษภาคมนี้ก็เดินทางมา
เนื่องจากว่าทางพรบกิจการฮัจญ์เขากำหนดให้
ค่ะ
สายการบินแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการนำคนแต่ละของแต่ละประเทศไปเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีการบินไทยแต่เนื่องจากว่าจะไปซาอุดีเขาก็ขอแจมด้วย
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
ก็มีสองสายการบินที่เป็นเครื่องบินเหมาลำนะครับที่เราเรียกว่า
อือหือ ค่ะ
chartered flight เนี่ย
ค่ะ
สองเที่ยวสองสายการบินสายการบินไทยกับสายการบินฟาดิลของซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะเริ่มต้นช่วงแรกเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่9ไปถึงวันที่ 13 ช่วงหนึ่งและก็อีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่8และก็วันที่
เอาละค่ะ ค่ะ ค่ะ
9นะครับมิถุนายน
เอาละค่ะในเรื่องของความสำเร็จสีสันบรรยากาศแล้วก็รวมไปจนถึงความพร้อมและก็การไปด้วยการ
ครับ
อิ่มบุญในการไปส่งและก็เดินทางไปเนี่ยในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้นะคะทาง NBT สงขลาโดยทีวีสงขลาเพจนี้จะไลฟ์สดให้ท่านได้ติดตามกันด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์อับดุลหาลีมล่าเต๊ะเลขานุการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาที่ได้มาพูดคุยและเราให้มีความอิ่มเอมเปรมปรีไปด้วยกับการไปประกอบพิธีฮัจญ์ในรอบปีนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะแล้วก็เราทั้งสองคนลาไปพร้อมๆกันเลยค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ ครับ
ค่ะสวัสดีพบกันวันนี้มันต้องมีสักเรื่องเรื่องราวข่าวคราวที่ไหนประเด็นไรๆแลกกันได้ทุกเรื่องช่อง11ทีวีภาคใต้เรื่องราวมากมายในยินดีมีเรื่อง